คงไม่มีใครเสียเงินประมาณ สามล้านบาทซื้อชามาทั่วโลกเลย
อืม
แล้วก็เอามาวางซึ่งไม่รู้ว่า
อันไหน work
อันไหน work แล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ขาย ถ้าผมจะเปิด แฟรนไชส์ ต้องมีลุงมาให้ผมนะ ถ้าไม่มีลุงเป็น
ค่ะ
artist มาให้ผมหนึ่งคน แล้วก็มองโลกในแง่ดีมาให้ผม ผมไม่เปิดให้คุณ Sound rolling and action.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Cafe Maker นะคะ แล้วก็อยู่กับคุณลุงเองค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมเองครับสาโรสุวรรณคารก็อยู่ที่ ตามใจทีรูมเนาะแล้วก็สมญานามผมก็คือลุงชงชา
อ่า คุณลุงชงชา
ซึ่งก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ คนก็มาเรียกแต่ลุงชงชา แล้วก็มาหาลุงในฐานะที่เรามีอายุมากแล้ว ก็เลยเป็นลุงชงชา อยู่ประชาอุทิศยี่สิบสามนะเมืองใจแล้วก็ ยืนชงชาอยู่ทุกวันนะครับ ที่มาของร้านลุงชงชาเนี่ยมันเกิดจากอุบัติเหตุ ถ้าเกิดหนูมาวันนี้มันจะเห็นว่ามันใหญ่โตเป็นร้านชาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก เพราะเราทำภาพยนตร์เนาะก็ลองเปิดถ่ายภาพยนตร์อยู่ ปรากฏว่า สามปีผ่านไปของโควิดอะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ราคาของ ภาพยนตร์ก็ถูกลงมาก ก็เลยตัดสินใจก็คุยกับลูกน้องว่า เราเปิดคาเฟ่กันดีกว่า หลายคนที่ทำ production อยู่ต้องเข้ามาทำในในร้านกาแฟ รวมถึงครัวรวมถึงหลาย ๆ ที่นะครับ แม้กระทั่งตากล้องผมก็มาเป็นบาริสต้า production manager ก็
อื ม
อยู่หน้าบาร์เพื่อทำขนม เพราะเขาเป็น food stylist ด้วย พอถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็มาถามตัวเองว่าแล้วเราทำอะไรดี ปรากฏว่าก็ต้องถามตัวเองว่าตัวเองทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตรงนี้ได้บ้าง ก็ ชอบกินชามาตั้งแต่เด็กนะเห็นชาเยอะแยะมากมาย งั้นเปิดร้านชาแล้วกันแล้วไปฝรั่งเศสก็เจอชาคุสมิอะไรต่างๆนานาก็เปิดร้านชาจริงๆก็ไม่ได้ขอมุมร้านกาแฟเล็กๆด้านหนึ่งก็ทำเป็นร้าน
อืม
ชาขึ้นมา ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็น ลุงชงชาหรอกยังเป็น ร้านชาที่เกิดอยู่ในตามใจคาเฟ่
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ยืนในการทำ production นะมันไม่มีที่ยืนแล้วสถานการณ์ของโลกสถานการณ์ของเด็กรุ่นใหม่ แล้วโลกก็มันเปลี่ยนไป ถึงเราจะตะโกนแค่ไหนก็ไม่มีไม่มีคนได้ยินแล้วล่ะ คราวนี้มันพอก่อนที่เราจะหล่นจากที่ยืนนั้นนะผมคิดว่าเราเปลี่ยนที่ยืนใหม่ดีไหม ก็เลยมาทำชาอย่างเต็มตัว นะครับก็เริ่มตะโกนละ
อืม
พอเริ่มตะโกนนะเมื่อก่อนก็ไม่เคยที่จะเอาตัวเองไปโผล่ในจอทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องเอาตัวเองโผล่เข้าไป เราทำ production อยู่แล้ว ในการทำ production เพียงแต่คุณ คุณก็เรียน acting มา คุณก็เรียนทุกสิ่งทุกอย่างมา แล้วการพูดก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเท่าไหร่ เพราะเราก็present งานลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ก็เปิดช่องลุงชงชา ใน TikTok ในไอ
อื ม
จี แล้วก็ใน Facebook พอเขารู้จักก็เข้ามารีวิวกัน พอเข้ามารีวิวก็ ก็คนก็รู้จักลุงชงชาเยอะขึ้นนะครับคือทุกคนคิดว่าการเป็นผู้กำกับมันจะยิ่งใหญ่อะนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าการเป็นลุงชงชาไม่ยิ่งใหญ่เพียงพอ ผมมีความรู้สึกว่ามันอยู่ที่คุณพอใจในจุดที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่า นั่นคือประเด็นหลัก นะครับ ถามว่าหนูดูถามเดี๋ยวตอบก่อนเลยว่าถามว่าการทำเป็นผู้กำกับกับการทำเป็นลุงชงชามีความแตกต่างกันไหม ผมบอกเลยว่าการทำผู้กำกับกับการทำ ลุงชงชาไม่ได้แตกต่างกัน คุณกำลังทำ production อยู่เหมือนกัน แล้วผลลัพธ์คือผู้ชมหรือผู้ดื่ม มันคือคนเดียวกันคือผู้บริโภคถามว่า สิ่งที่แตกต่างก็คงจะเป็นเรื่องของเงินแต่ทุกวันนี้ผมคิดว่าการทำ production อาจจะได้เงิน ไม่ได้เพียงพอเท่านั้นก็ได้ อันนี้เราคุยกันมานานมากแล้วครับจริงๆแล้วมันก่อนโควิดด้วยซ้ำไป
อืม
เรารู้อยู่แล้วเราสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีหรอกสำหรับ production เราก็เปิดบ้านวรรณกวีมาเป็นทับจัดสถานที่แต่งงานอันนั้นยิ่งเหมือน production ใหญ่เลยมีทั้ง casting มีทั้ง location มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเหมือนเลย แล้วคนทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าไปรวมถึงตรงนั้นเราจะมี ตามใจคาเฟ่อยู่ข้างล่างนะเพื่อต้อนรับคนที่มาแล้วคนที่มาเสิร์ฟทั้งหมดอ่ะ มีบาริสต้าสี่คน เป็นแผนกผู้กำกับหนึ่งคน เป็นตากล้องหนึ่งคนแล้วก็เป็น casting หนึ่งคนแล้วเป็น production หนึ่งคนที่มาชงชาเราไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนปุ๊บปั๊บนะถ้าพูดกันจริงๆ
ค่ะ
เพียงแต่ในช่วงของโควิดเราทำอะไรเยอะแยะมากมายจนกระทั่ง หลังโควิด เรากลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเราก็เลือกคนที่ยังอยู่ที่จะอยู่ด้วยกัน แล้วคนที่ออกไปก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้โกรธอะไรกันยังกลับมาบางครั้งมีการถ่ายหนังก็มากลับมาช่วยด้วยกันเหมือนกันแล้วก็จะเป็นแบบนั้นโดยความเข้าใจโดยการอธิบายของผมเองว่าถ้าเราไม่เปลี่ยน
อืม
mindset ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างโลกมันเปลี่ยนไปมันเป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีคนจ้างก็คือไม่มีคนจ้างแต่มันอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะรับมันหรือเปล่าหรือคุณจะทำอย่างอื่นผมถ่ายคลิป TikTok ลูกน้องผมก็มาตากล้องผมก็มาแล้วก็มาถ่าย เขาก็ได้ทำ production แบบหนึ่งเมื่อโลกมันเปลี่ยนไป เราก็ต้องเปลี่ยนตามมัน คือทุกคนรู้แล้วล่ะว่า วิกฤตมันเกิด ในช่วงโควิดแล้วกันนะเราพูดว่าช่วงโควิดแล้วกัน
ค่ะ
ฟังฟังพอดแคสต์เยอะ มัน wellness healthy กันมาตลอดเวลา ปะ ทำตลาดออร์แกนิกออนไลน์ แล้ววันนี้เราก็ให้ลูกค้าไม่เคยมีใครบ่นว่าแตงกวาที่นี่ขมจังเลยไม่มีใครบ่นว่า ผักที่นี่ไม่อร่อยเลย เพราะเราได้ใช้ผักออร์แกนิกจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้และสิ่งจากสิ่งที่เราได้ประสบมาในช่วงของโควิด พอห้างเปิด เราเจ๊ง
อื ม
เพราะทุกคนต้องการ ทุกอย่างครบในเวลาเดียวนะครับแต่ความรู้เหล่านั้นเมื่อคุณทำอะไรสักอย่างเก็บความรู้เหล่านั้นเอาไว้ใช้ประโยชน์ข้างหน้าได้แน่นอนนะครับทุกๆการเปลี่ยนแปลงทุกคนพร้อมที่จะอัปเดตกับเราวันที่ลูกน้อง ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปส่งของคนแรกสุดเลย น้ำตาผมซึมเลยเราอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะถามว่าลงทุนไปเยอะไหมลงทุนไปเยอะต้องทำที่เก็บนู่นเก็บอาหารอะไรต่างๆนานานะครับมีคนบอกว่าไม่ควรทำแต่ ไม่รู้เราไม่ทำก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็คิดความรู้สึกว่าเออ wellness มันกลับมาแต่ถามว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตได้ไหมผมว่าไม่ได้ไม่มีปัญหาชื่อบริษัทไฟออร์แกนิก มาร์เก็ตยังอยู่ นะครับแล้วมันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงปุบปับมันเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนทำความเข้าใจเรื่อยๆทำความเข้าใจเรื่อยๆทำความเข้าใจเรื่อยๆแล้วก็ คุณต้องปรับ mindset ให้กับเขา รวมถึงตัวคุณเองต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับเขาว่า คุณ คือผู้นำที่จะทำให้เขา ตามคุณได้ มีปัญหามีอยู่ทุกทุกวันนะครับปัญหาแม้กระทั่งปัญหามีทุกวันแม้ปัญหาด้านวัตถุดิบปัญหาด้านบุคคล ปัญหาด้าน พนักงานออกไปส่งแล้วขับรถเร็วเกินไป <laughs> มีคนโทรแจ้งกลับมาปัญหาด้านเยอะแยะมากมายที่มันมีอยู่ทุกวันแล้วก็รวมถึงรายได้ที่มันเห็นแล้วจะจัดโปรโมชั่น หกทับหกเก้าทับเก้าหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องทำปัญหามันก็มีอยู่เรื่อยๆแล้วก็ เราก็ทำมันไปจนรู้หลายอย่างในเวลานั้นว่าคนไทยยังไม่เหมาะกับกินอาหารออร์แกนิก
อืม
เพราะความเข้าใจในเรื่องของออร์แกนิก ยังไม่ดีพอเขายังอยากได้ผักที่สวย แล้วก็ออร์แกนิกด้วย
อ๋อ อยากให้คุณลุงลองขยายนิดนึงว่าสิ่งที่คนไทยเขาเข้าใจกับความเป็นจริงแล้วมันต่างกัน
มันต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับคนหนึ่งที่ที่บริโภคออร์แกนิกจริงๆนะครับกับคนที่ลองออร์แกนิกแต่ไม่รู้ว่าออร์แกนิกคืออะไรอยากกินออร์แกนิกอะแต่ไปซื้อผักมันต้องสวยนะอะไรต่างๆนะยังติดกับภาพเก่าๆอยู่ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่กินออร์แกนิกจริงๆผมหลังจากที่เด็ดออกจน จนสวยพอที่จะเป็นอะไรผมเอาใส่กล่องนะครับเปลี่ยนเป็น O-Box นะครับเปลี่ยนเป็น O-Box แล้วก็ขายในราคาที่โอเค กำไรแบบสิบบาทยี่สิบบาทอะ
อืม
ไปถึงคนที่กินออร์แกนิกจริงๆเขาบอกว่าสวยมาก ซึ่งมันเราเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนี่คือ เวสของที่หนึ่งกลายไปเป็น สมบัติของอีกที่หนึ่งวันนี้อาจจะมีคนเปลี่ยนแปลงมากกว่าวันนั้นนะครับมันก็หลายปีแล้วคนอาจจะเข้าใจคำว่าออร์แกนิกมากขึ้นนะครับ คงไม่มีใครเสียเงินประมาณ สามล้านบาทซื้อชามาทั่วโลกเลย
อืม
แล้วก็เอามาวางซึ่งไม่รู้ว่า
อันไหน work
อันไหน work แล้วก็เก็บเอาไว้ไม่ได้ขาย ขายเฉพาะอร่อยเพราะว่าถ้าตัวเองไม่อร่อยคนอื่นก็ไม่น่าจะอร่อยเราคิดอย่างนั้นถ้าคุณมาที่ตามใจคาเฟ่ด้านนู้นทั้งหมด อะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นเงินส่วนตัวผมหมดเลย
อืม
เพราะบริษัทไม่มีเงินไอ้ชงชานี่เหมือนกัน ทั้งหมดเงินส่วนตัวผมหมดเลยไม่บ้าไหมล่ะ ลูกยังเรียนต่ออยู่เมืองนอกเลยตอนนี้เอาไงดี ผมเวลาผมทำอะไรเนี่ย ผมจะคิดต่อปีหน้าผมจะเริ่มทำอะไรปีนู้นผมจะทำอะไร แล้ว มีใครบ้างที่สามารถจะมาช่วยผมได้บ้าง ในสิ่งที่ผมกำลังจะทำใช่ที่ตอบโจทย์ซึ่งจริงๆก็ก็ไม่หนีไอ้พวกที่มันออกไปอะไรคิดอะไรคิดอะไรไม่ออก
ใครที่ตอบโจทย์ใช่ไหมคะ
ไอ้พวกนี้แหละมัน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 น่ารักดี
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็เพื่อนลูกลูกน้องเก่าอะนะทำนองนั้นก็ก็มันแวะมาก็บอกให้ปีหน้าเว้ยเดี๋ยวเราทำอันนี้กันอะไรต่างๆนานาถ้าผมจะเปิด แฟรนไชส์ ต้องมีลุงมาให้ผมนะ
อ่ามันก็ต้องมี signature มีมาสคอต
ถ้าถ้าไม่มีลุงถ้าไม่มีลุงเป็น artist มาให้ผมหนึ่งคนแล้วก็มองโลกในแง่ดีมาให้ผม ผมไม่เปิดให้คุณแล้วลุงคนนั้นนะจะต้องเป็น artist มันจะสนุกมากเลยถ้าคุณไปเชียงใหม่เห็นลุงคนหนึ่งกำลังตีกลองอยู่นะ แล้วค่อยมาชงนะ แล้วถ้าลุงคนชงชาทั่วทุกจังหวัดเลยแม่งมี แวะซะหน่อยไหม
น่าจะสนุกนะ
เออคุณน่าสนุกนะว่าแกดูไปดูแกทำอะไรแม่บ้าบอๆไหมวะ
<laughs>
เลยแก่ๆไปดูคนแก่ให้แก slow life เลยนะวาด ลุงสั่งชาสักแก้วเดี๋ยวลุงเดี๋ยวก็วาดก่อน
ลุงขอลุงขอวาดก่อน
วาดก่อนวาดก่อน ผมเชื่อเสมอว่า เมื่อไหร่ที่เราตั้งใจแล้วไม่มีใครทำสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่แล้วคุณบ้าพอที่จะทำคุณจะประสบความสำเร็จอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าผมประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าหลายคนก็แวะกลับมากลับมากลับมาเพื่อกินชาที่นี่ ถามว่าประสบความสำเร็จไหมทุกวันนี้ก็เดือนชนเดือนอยู่เหมือนกันผมว่ามนุษย์เราถ้าหยุดอ่ะ ไม่รู้สินะสำหรับผมผมอาจจะไม่ต้องการแบบนั้นแต่บางคนหยุดแล้วอาจจะไปเที่ยวหรือมีเป้าหมายต่างๆนานา ก็อาจจะโอเคแต่ว่าสำหรับผมผมมีความรู้สึกว่า ผมคงทำงานยันไม่มีเกษียณนะครับ
เมื่อกี้คุณลุงมีมีพูดมาว่าทุกวันนี้คือเดือนเดือนชนเดือนนี่มันมันคือยังไงคะหมายถึงว่า
คือจริงๆแล้ว ต้องบอกว่ารายได้ ของ ตรงนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนมันคนละแบบกันเมื่อก่อนเรารับเป็นจ็อบเดี๋ยวนี้เรารับเป็นรายวันวันนี้มีคนมาน้อยเราขาดทุนเยอะเรายังไม่ได้กำไรมากมายนะแต่มันก็ไม่ได้แน่นอนหรอกผมทุกอย่าง ทุกอย่างพอกำไรแล้วผมก็เปิดใหม่อีกแหละผมเปิด High Tea Spa ด้านบน
ก็คือทำไปเรื่อยๆ
เพื่อทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อย
ครับวันนี้คุณอาจจะไม่ได้เงินเดือนสูงเท่าเดิมแต่คุณจะได้กำไรสุทธิถ้าคุณทำมัน เท่านั้นเอง คือจริงๆแล้วผมต้องบอกว่า
ยังไง
ผมไม่ได้เป็นพวกรักชาแบบโคตรรักนะ เป็นผู้ดื่มชาแล้วรู้ว่าตัวเองชงชาอร่อย รู้ว่าชามันมีรสชาติที่แตกต่างกัน ตั้งแต่เด็ก เพราะคุณพ่อเป็นคนจีน พอถึงตรงนี้เอาละกูชอบกินชา ชงชาอร่อย
อืม
ชงให้คนกินแล้วกัน
ก็เปิดเลย
ก็เปิดเลย พอเปิดเลยก็ เปิดอยู่แค่นี้ไม่ work อะเปิดไว้ใหญ่ๆ เจ้งหมามันพูดบอกว่า you don't have to be the best, you just be the first เพราะถ้าผมเป็น the first ที่มีร้านชา ที่มีชาทุกอย่างอยู่ในโลก เข้ามาเลย หน้าไหนก็เข้ามา ถ้าแบ่งสองอย่าง ชาตะวันออกกับชาตะวันตกนะครับ ชาตะวันออกก็คือชาที่เราดื่มรสชาติของใบ ของใบ เช่น ชาจีน ชาญี่ปุ่นเซนชา หรือชาไทยนี่แหละ อู่หลงภาคเหนือนี่แหละ แล้วก็ชาไต้หวัน ในขณะที่ชาตะวันตก มันก็คือเอาชาจากตะวันออกเนี่ยไปปรุง แล้วแต่ว่าตัวเองจะเลือกชาจากไร่ไหนไปก็ detail ของเขาก็จะเป็นคนละแบบกัน แล้วต้องยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเก่งในเรื่องของกลิ่น ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเก่งเรื่องกลิ่นกว่าเราประมาณหลายเท่าอ่ะ แล้วเขามี choice ให้เลือกเยอะมาก แล้วเขาสามารถจะปรุงมันให้กลมกล่อมได้และหอมด้วย แบ่งที่สองคงจะเป็นเรื่องของแบ่งตัวชาแล้วล่ะ ชาขาว ชาเขียว ชาดำ ชาผลไม้ ชาเครื่องเทศ แล้วก็ชาสมุนไพร
อืม
นะครับ มันก็แบ่งไปนั้น
ก็จะมีหกหกอย่าง
อาจจะมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปแล้วจริงๆแล้วเขาคำว่าทีก็คือสิ่งอะไรที่เป็นพืชที่มาต้มน้ำแล้วคุณกินน้ำมันก็คือชา
อ๋อ ทุกอย่างเป็นชาหมดถ้าถ้าเป็นพืชแล้วเอามาต้ม
ใช่เป็นชา เพราะฉะนั้นยาจีนก็เป็นชา
อ๋อ
ถ้าเราศึกษาในเฉพาะชาจีนอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าคุณไม่มีทางศึกษาหมด คุณจะศึกษาได้เป็นเพียงตัวตัวนั่นเองในเวลา หกพัน ปี ห้าพัน ปีที่เขาเขาผ่านมาประวัติศาสตร์บางทีมันก็มีเลื่อนลอยแต่ละคนก็พูดกันคนละแบบ ชาจีนเป็นยังไงทำไมหลงจิ่งเป็นอย่างนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าสายน้ำกับมังกร ก็เป็นเมื่อโอบามามาก็เอาหลงจิ่งไปไปให้กินอีก มันมีพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายที่ทำไมฉันจะเอาน้ำกับมังกรไปให้คุณกิน
มันมี ที่มา
ในขณะที่พญาอินทรีมา
อืม
นะครับ
ก็จะมี story
คนจีนมีความลึกซึ้งใน detail เล็กๆ ซึ่งคนไม่สนใจจะไม่รู้ แล้วตอนนั้นเราก็เห็นความสนุกว่าเฮ้ยคนมันบัฟกันด้วยเรื่องที่
แค่เครื่องดื่มที่เอาไปเสิร์ฟ
เครื่องดื่มที่เอาไปเสิร์ฟ
อ๋อนี่เป็นเกร็ดความรู้มากๆเลยว่า
ใช่ใช่นะครับ
อืม
ตาชาแต่ละตัวมันก็เลือกที่จะบอก character ของมันใช่เราจะเป็นชาดำชาเขียวชาอะไร
represent
แต่ว่าเอาละชามันอร่อย เขาก็เลือก the best of หลงจิ่งไปให้ประธานาธิบดีกิน แต่ทุกอย่างที่มัน เขียนแล้วก็ตั้งใจเอาไปเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญของมันอยู่เหมือนกันไอ้ผมคิดอย่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาคิดหรือเปล่าแต่ผมคิดอย่างนั้นผมก็คิดว่าเออเมื่อมันแปลเป็นอย่างเงี้ยมันคืออะไร อย่างต้าหงเผาอย่างเงี้ยนะครับเป็นธงสีแดงใบผืนใหญ่
อ่าเก้าของเขา
แต่เป็นธงสีแดงผืนใหญ่โอ้ประวัติของชามันเยอะแยะมากมายรวมถึงการเรียกคำว่าทีหรือคำเรียกว่าเต มันก็มาทางสายไหมกับมาทางเรือ ฝรั่งเศสเรียกเต พาเลเดเตเต ก็มาทางเรือ รัสเซียไปทางเส้นทางสายไหมเรียกชา
อ๋อมันคือมันตัดกันตรงนี้
ใช่ครับ ชาเขียวชาเขียวถ้าบอกว่าชาเขียวเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นเส้นชาหรือว่าเป็นมัทฉะ เส้นชาหรือเกียวคุโระเนี่ยมันจะเป็นชาใบ แต่มันก็เขียวเหมือนกัน การการที่เราจะได้ชาเขียวมาคือเกิดจากการคลุม ต้นชา
กลุ่ม
นะครับคลุมต้นชา แล้วทำให้เทนนินหรือทางคาเฟอีน มันเขียวกว่าปกติเพราะมันต้องการแสง นะครับเขาคุมประมาณเดือนหนึ่งยี่สิบเอ็ดวันถึงเดือนหนึ่งบางเจ้าคุมห้าสิบวัน นะครับคุมห้าสิบวันชาเขียวคือชาที่ออกซิไดซ์น้อยที่สุด เท่านั้นเอง ชาขาวคือชายอดชาแล้วไปตากแห้ง ชาดำคือชาที่ออกซิไดซ์มากที่สุดหมายความว่าให้เอาออกซิเจนเข้ามาหาตัวมันให้มากที่สุดในขณะที่ชาเขียวเก็บมาแล้วทำเลย เพราะฉะนั้นชาเขียวในประเทศไหนก็ตามที่เก็บมาแล้วออกซิไดซ์น้อยที่สุดเขาเรียกชาเขียว
อืม
แต่ชาเขียวแบบญี่ปุ่นเป็นชาเขียวที่คลุม มันเลยเขียวกว่าปกติ นะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นเซนชะแล้วก็เป็นมัทฉะ
เมื่อกี้เห็นคุณลุงมีพูดถึงมัทฉะกับอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะคะ
เซนชะ
เซนชะ
และมีเกียวคุโร
เกียวคุโระมันมีสามสามแบบใช่ไหมคะ
เกียวคุโรจะเป็นวิธีปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ จะอร่อยอีกแบบหนึ่งก็คือเอางี้เราตีความว่ามัทฉะเป็นชาที่เอาใบมาบด
อ่าใบมาบด
นะครับเซนชะก็คือเอาใบมามาทำให้แห้งมาอบไปน้ำเกียวคุโรจะเป็นอีกชนิดของชาที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับมันเป็นอย่างนั้น
เหมือนคือต้นชาทุกต้นอ่ะมันคือต้นเดียวกันแต่ว่าปลูกคนละที่ไหมคะมันเลยมีรสชาติที่มัน
ใช่ ใช่
ต่างกัน
ใช่กัน
จนทำให้ทุกวันนี้มันมีหลายชนิดมาก
อ่ะมันสนุกไหมล่ะคือล่าสุดผมมีน้องสมคิดที่เป็นอาขาอยู่ที่เชียงราย
ๆค่ะ
ผมบอกลองดูไหม เราเอาอูหลงของเราเนี่ยแหละ คุมมันเหมือนญี่ปุ่น
อืม
คุณได้ชาเขียวอูหลงอูมามิอ่ะแต่คุณก็ต้องมีคนที่ น้องสมคิดก็ตอนแรกก็ เถียงกับผมว่ามันเขาจะว่าผมบ้าบอกไม่บ้าหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนั้น
<laughs> อ่าคุณเมื่อกี้คุณลุงมีบอกว่าคุณลุงบ้า มาก เหมือนทุกวันเนี้ยด้วยความที่ชามันเยอะมากๆแล้วก็เวลาที่จะทำเครื่องดื่มออกมาแต่ละอย่างอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีหลายทีมอยากรู้ว่าทุกวันนี้ที่ร้านของคุณลุงอะค่ะมีการแบ่งทีมยังไงบ้างไหมตัวเฉพาะตัวชา
ตอนนี้เราแบ่งทีมเป็นลักษณะของชา คนนี้ทำชาจีน คนนี้ทำชา พัชชะ คนนี้ทำชาแพรริ่ง คนนี้ทำชาฝรั่ง
อืม
จะแบ่งเป็นแบบนั้นนะครับ เกิดขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งสตูดิโอไม่มีคนใช้แล้วไง แล้วเราก็มีพื้นที่เหลืออยู่ที่เช่าอยู่อะ แล้วเราทำไมไม่เอาตัวมันอย่างน้อยเก็บชาก็ยังได้ อย่างน้อยมันทำอะไรก็ได้ แล้วก็ทำโรงงาน ไม่ใช่ได้อยากได้อย.อย่างเดียว แล้ววันหนึ่งเราก็ได้มาเก็บมามีประโยชน์ ตอนนี้ใช้วิธีการเก็บชาอยู่ ก็ยังดีกว่าสตูดิโอที่ไม่มีอะไร แล้วก็มีความสกปรกอยู่ในนั้น
ค่ะ
อันที่หนึ่ง อย่าวางใกล้กลิ่นที่แรง เพราะชาเป็นตัวดูดกลิ่น
ค่ะ
อันที่สอง อย่าให้โดนแดด นะครับ อันที่สาม ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่โอเค อย่างมัทฉะลุงที่ได้มาปุ๊บเนี่ยลุงใส่ฟรีซเอาไว้
อืม
นะครับ มันเป็นเหมือนใบไม้ ก็ใส่ฟรีซเอาไว้ ตัวอูหลงก็อาจจะเก็บเย็นนิดนึงอะไรทำนองอย่างนั้น ก็เราเป็นแบบแบบนั้นแต่ละตัว แต่ถ้าเกิดเป็น ผู้เอ๋อ ก็จะไม่ห้ามโดนชื้นมากก็ไม่ได้
ชาหมัก
เขาเก็บมา ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ
อืม
แน่นอนการได้รางวัลมา มันทำให้เราขายง่ายขึ้นนะครับทำให้ขายง่ายขึ้นคือ โลกทุกวันนี้มันมีของมันเยอะ มันเยอะมาก คนก็ต้องกินมิชลินถูกปะ ถ้าไม่แพงจนเกินไปอะไรเงี้ย ร้านนี้ก็น่ากินมากกว่า ถ้าคุณติดป้ายสีแดงไว้นิดเดียวก๋วยเตี๋ยวร้านหน้ามีมิชลิน ก็ลองลองดูแหละ อย่างน้อยก็พอจะกระเดือกไหวอะไรทำนองนั้นแหละ แล้วมันเป็นแบบนั้น ถามว่าผมเปิดชงชิมชาทุกอาทิตย์ บางคนก็บอกไม่อร่อย ซึ่งมันเป็นเรื่อง แล้วแต่ มันไม่ทางหรอกว่าทุกคนจะต้องมาชอบชาตัวนี้กันหมดหรืออะไรนะ ไม่มีทาง
อืม
แม้กระทั่งชาที่ดีที่สุดในโลก ขนาดเขาบอกว่าเป็นชาพันปีลุงยังไม่ชอบเลย ชุดแรกผมก็เอามาอบควันเทียน คนที่ไม่ชอบกินกลิ่นควันเทียนก็คงไม่กินชาผม ผมก็มีความรู้สึกว่าคนจำนวนหนึ่งก็ไม่งั้นขนมอบควันเทียนคงขายไม่ได้หรอกถ้าเกิดไม่มีคนชอบควันชา ก็อบควันเทียนสิ แล้วฝรั่งมันก็ทำไม่ได้ มันไม่รู้จักอบควันเทียน แล้วเราก็ทำมันไป ผมทำชุดที่สอง เดี๋ยววันนี้หลังจากนู้นผมผมนัดทีมไว้ที่ชิมชาแล้วว่าชุดที่สองจะส่งไป Great Taste ที่อังกฤษ ซึ่ง ก็เป็นชาสปาซีรีส์ ซึ่งผมใช้วิธีการที่เอา ฝรั่งมันมีตะไคร้ หายากนะไม่กี่ตะตะไคร้ชิ้นหนึ่งหลายตังค์ เรามีตะไคร้กำหนึ่งสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ เป็น
เราก็ทำมันแบบว่าให้มันค่อยๆซึมไปในชา เราไม่ใส่ไปในชา คุณจะเห็นชาเป็นใบธรรมดา แต่มีกลิ่นตะไคร้อยู่ ในนั้น
อืม
ทำไมเราไม่ใช้ภูมิปัญญาของเรา ทำไมไม่ใช้ความเป็นไทยที่เรามีอยู่แล้วก็ทำกับมัน ชุดที่สามเป็น Director Cut
อืม
แล้วผม inspire มาจาก Director ดังๆ ทุกคนเลยประมาณ สิบ ตัว
โห
มีทั้งคอปเปอร่า มีทั้งหว่องกาไว มีทั้ง มีเยอะเลย มีทุกตัว
ก็คือตัวตึงมาหมดทุกคน
ตัวตืดมาหมดทุกคน แล้วรสชาติผมจะเป็นตัวตืดนั้นทุกคน
อืม
ใช่ ทุกอย่างมันบวกกัน แค่หนูขยับตัวแล้วหนูดมแล้วหนูมีความรู้สึกว่าลังเล ผมก็จะรู้ว่าคุณเป็นคน ตัดสินใจอะไรยาก ถ้าคุณสักมาทั้งตัวเนี่ย แล้วคุณ เลือกชามะลิอย่างเงี้ย เฮ้ย คุณต้องเป็นคนที่ อ่อนโยนข้างใน ผมดูตาว่าผมเชื่อเขาไหม แล้วตาของคนมันบอกหลายๆอย่าง บางคน โอ้โหตัดสินใจง่ายเหลือเกินว่าคุณบอกว่านี่เป็นคนเชื่อคนง่ายนะ อะไรก็ได้ถูกปะ
ค่ะ
มัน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 คือ หลายอย่าง แล้วมันสนุกที่ปัญหาถ้ามากับเพื่อนสามคนมันสนุกรู้ลุงรู้ได้ไงวะอะไรต่างๆนานามันเหมือนว่า
อืม
เฮฮากันไป แตก อย่าว่าอะไรนะเทสของคนไทยเองก็แตกต่าง แต่ละคนไม่เหมือนกัน มันขึ้นจากพื้นฐานครอบครัวมันขึ้นจากพื้นฐานของ ของหลายๆอย่างบางคนมาเรียกหาชารู้จักผู้เอ๋อมากกว่าลุงอีกซึ่งเป็นฝรั่ง
อืม
นะครับอืมขอเลือกตัวนั้นตัวนั้นขอเอาตัวนั้นมีอยู่กี่แผ่นเอาดมหมดอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง เขาก็รู้จักเพราะเขากินมันมาอย่างเดียว ถ้าคุณรู้ตัวคุณว่าคุณแตกต่าง แล้วก็ไม่เหมือนใคร แล้วก็ ทำมันก่อนที่คนอื่นเขาจะทำ มันอาจจะต้องใช้เงินหรือเปล่าอันนั้นถ้ามัน มากเกินไปอย่าทำงานผม มันเดือดร้อนเหมือนกันแต่ว่าผมก็เป็นคนนิสัยแบบนี้นะครับซัดเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้จุดยืนของคุณน่ะ คุณสามารถที่จะยืนและตะโกนได้ดังแค่ไหน แต่ถ้าวันหนึ่งคุณจุดยืนของคุณน่ะ ยืนแล้วมีคนเบียดคุณแทบจะตกแล้วคุณยังตะโกนอยู่ มันอาจจะไม่มีใครได้ยิน
สุดท้ายนี้อยากให้คุณลุงฝากร้านนะคะ
ก็มาที่ประชาอุทิศห้วยขวางเหม่งจ๋าย ประชาอุทิศยี่สิบสามเข้ามาสุดซอยเลี้ยวซ้ายสุดซอยที่จอดรถมีไม่ต้องห่วงเข้ามาแล้วหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ ถ้า <laughs> ลุงชงอาจจะช้าหน่อยนะจริงๆแล้วลุงพยายามจะทำตัวเป็นอาร์ติสต์ชงช้าแต่ไม่ไหวอายนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะก็สามารถลองติดต่อ Cafe Maker มาได้ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเค